สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องวารีคีรินกับเช่นเคย โอเค วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Brookhaven กับเพื่อนนะคะฮู้มา โอเค ตามมา เดี๋ยวบอกให้เพื่อนตามมา ตาม ตามมา โอเค เดี๋ยว ปั่นจักรยานตามแล้วกัน อืม ปั่นจักรยานตามนะ เธอปั่นจักรยาน ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยาน เดี๋ยว อะไรเนี่ย ปั่นจักรยาน สงสัยต้องพิมพ์ อะไร อืม เอาจักรยาน อืม โอเค อืม โอเค จะเปลี่ยนสีอะไรไหมเนี่ย โอเค ว่าแล้ว ไป ไปคอนโดกัน เธอตามฉันมานี่เลย อ้าว โอเค ทางนี้ถูกแล้ว เอา <laughs> ตามมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาสร้างบ้านก่อน สร้างบ้านกันก่อน เราเอาหลังนี้แล้วกัน อ่ะ สร้างบ้าน โอเค เธอไปสร้างบ้านของเธอ อ้าว อยู่ด้วยกัน โอเค เธอไม่สร้างบ้านของเธอเหรอ อืม ไม่เป็นไร โอเค เธอไม่สร้างบ้านเหรอ เธอจะเปลี่ยนสีบ้านไหม เปลี่ยนสี เปลี่ยน เปลี่ยนสี เปลี่ยน เปลี่ยน อ่า อ้าวเพื่อนหาย เพื่อนไปไหน อืม อ๋ออาบน้ำ โอเค ขอโทษ มันจะก็เล่นคอมแล้วกัน โอเค อุ้ย น่ารัก โอเค โอเค เพื่อนเราไปไหนเราก็ต้องเดิน สงสัยไปสร้างบ้าน อ้าว ไปกินข้าวกันไหม ให้ ให้เพื่อนเราสร้างบ้าน ไป กินข้าว อืม อ้าว ไปค่ะ โอเคเพื่อนกำลังสร้างบ้านอยู่ นี่ไงร้านอาหารอยู่นี่ นี่ไงร้านอาหารอยู่นี่ไง ร้านอาหารอยู่นี่ไงเธอ อ้าว เพื่อนจะเปลี่ยนสีบ้านก่อนใช่ไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวขอใส่ชื่อก่อน อ่ะ โอเคใส่ชื่อแล้ว เพื่อนจะใส่ชื่อไหม อืม หรือกำลังพิมพ์ชื่ออยู่ใช่ไหม อ้าวไม่ได้ใส่ชื่อไป นี่นี่นี่ร้านอาหารอยู่นี่ นี่นี่นี่ กินอันนี้ละกัน โอเคเธอไปรอนะจ๊ะ นี่อาหารเธออันนี้อาหารฉัน อร่อย โอ้โหกินทั้งสองอย่างกินทั้งชานมไข่มุกกินทั้งไอ้นี่เลย อร่อยอิ่มยัง อิ่ม อย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอมีชุดชานมไข่มุกคาปากด้วย เออใช่ไง คาปากอยู่ตลอดเวลาเลยจ้ะ อืม อิ่มยังรอเพื่อนตอบ ตอบว่ายังหรือว่าอิ่ม ตอบก่อน เออเอาเพื่อนตอบ ตอบสิ แง่ ทำไมไม่ตอบอ่ะ เสียใจนะ ไม่เป็นไรฮะอิ่มอานอยคืออะไรจะถ้าอิ่มเธอจะฉันจะเก็บแล้วนะ อิ่ม แล้ว เหรอ เขียนผิดว่ะอะไร โอเค ไปเอา โอเค จื้อ จื้ออะจื้อ มา เพื่อนเสร็จจักรยานกลับห้องกัน อืม โอ โอเค ขอ ขอมาบ้านหน่อยนะ แป๊บนึง ขอ มา เดี๋ยว บ้าน หน่อย เดี๋ยวแป๊บนึง ขอมาบ้านหน่อย อ้าวเพื่อนเราทำไม ขอมาบ้านหน่อยเงี้ ขอมาบ้านเลยเปิดประตูให้ฉันหน่อย โอเคขอบคุณ อืม โอเควันนี้เราจะนอนห้องเพื่อนดีไหม วัน อ้าว วัน อะไร อ้าวทำไมพี่พี่มันนี้วันนี้ เออไม่เป็นไรวันนี้ นอน ห้อง ไหม เดี๋ยว มุ้ยก็ได้มุ้ยก็ได้ อ้าว เพื่อนหายอีกแล้ว อ้าว ไม่นอนไม่เป็นไรนะ โอเค มาเลย นี่ โอเคมาแล้ว <laughs> เธอจะทำอะไรก็ได้เลยนะ ทำไมเธอไม่ใส่ชื่อล่ะใส่ชื่อเป็นไหมอ่ะ อาบน้ำก่อนโอเคไปอาบเลยเดี๋ยวฉันอาบบ้านฉันนะ บ้านใครบ้านมัน ฉันอาบบ้านฉันดีกว่า นี่ ฉันอาบแบบนี้เลยจ้ะ อืม ทำไมไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยเราได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ อาบน้ำไปด้วยกินชานมไข่มุกไปด้วย เอาชานมไข่มุกออกไปดีไหม ไม่เอาดีกว่า <laughs> อันนี้ก็คือชานมไข่มุกเราซื้อมานะคะน่าจะประมาณสิบห้าโรบัคนะ ชุดนอน นอน แป๊บนึงเฮ้ทำไมฉันพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่ได้ เออ เอออ่ะมาแล้วเหรอ เออจะพิมพ์ว่า sleep พิมพ์ภาษาไทยได้ไหมอ่ะ ได้ใช่ไหม เออ เอ้ยได้ นี่ชุดนอนเหรอ ชุดนอนเหรอ เออได้อยู่ อืม เพื่อนมายัง มาแล้ว อ้าว กินอีกเหรอ โอเค เดี๋ยวเราอ่านหนังสือก่อนนะ อ่านหนังสือก่อนนอน เช้าอยู่เลย ลืมไป เช้าอยู่ ไม่สิ โอ้ยลืม เดี๋ยว ชุดนี้ก็น่าจะได้อยู่ โอ้เพื่อนทำอะไรอ่ะ น่าจะไปอาบน้ำอ่ะแล้วอยู่บ้านตัวเองไม่ได้อาบเหรอ น่าจะใช่ <laughs> งั้นเดี๋ยวเปิดทีวีดีกว่า อืม วิน่ารักจัง หืม ทำไมเพื่อนเราไม่ใส่ชื่อ ใส่ชื่อได้ไหม ใส่ชื่อ ใส่ อะไร ใส่ ชื่อ หน่อย หน่อย ไม่รู้เพื่อนใส่เป็นหรือเปล่า ถ้าใส่ไม่เป็นก็ไม่ได้ว่าเพื่อน เออเพื่อนเสร็จยัง เดี๋ยวรอ อ่านหนังสือรอก็ได้ มันเปลี่ยนสีหนังสือได้เลยเออไม่มีหนังสือสีม่วงที่ฉันชอบเลยเหรอ สีม่วงไม่มีหรอ อ่า แต่ทำไมหน้าปกมันมีสีม่วงอ่ะ ฮะ เฮ้ยนี่เมื่อกี้อ้าวจะเอาสีม่วง อ่านหนังสือรอเพื่อน นี่ไง โอเค อ่านไปหน้านี้อ่านเสร็จ อืม อ่านเสร็จเปิดไปเรื่อยๆอะจืออะจือ อืม อ่านหนังสือ <laughs> อ่านหนังสือไปเลยค่ะ แป๊บนึง โอ้หนังสือก็ดูไม่ค่อยชัดเลยในนี้น่าจะอ่านว่า น่าจะอ่านแบบนี้นะคะ อืม อ่าแล้วเราจะเปิดทีวีไว้เพื่ออะไร เพื่อนอาบน้ำเสร็จยัง อาบน้ำเสร็จอ้าวทำไมตายอยู่ในห้องน้ำล่ะ เฮ้ย ทำไมเพื่อนตาย ลุกลุก อืม ฉันลื่นหรอ อืม ลุกเลย ทำไมใส่ไม่เป็นล่ะ ใส่ไม่เป็นเหรอ ใส่ ใส่บ่ได้คืออะไร ใส่ไม่เป็นเหรอ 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 ไม่เป็นไร ไม่ เป็น ไม่เป็นไร เอาใส่เป็นนี่นา <laughs> ใส่เป็นนี่นา ใส่เป็นเหรอ ทำเป็นเหรอ ได้ไงใส่ได้แล้ว เออ โอเค เฮ้ยมืดแล้ว มืดแล้ว มืดแล้วอ่ะ มืดแล้ว อืม โอ้ <laughs> ชีวิตจริงบ้านเราฝนตก เดี๋ยว แป๊บนึงใส่ชุดนอนก่อน คลิปนี้มันก็อาจจะยาวๆนิดนึงนะทุกคน ใช้เวลากับเพื่อน ยาวมาก ไม่น่าจะยาวมากหรอกค่ะ น่าจะพอประมาณนะ เออ ชุด อ่ะ ตกลงพิมพ์สลีปได้ไหม โอ้ยทำไมฉันพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่ได้สักทีอ่ะ ฉันนี่ก็โง่จริงๆ sleep อ้าว ไหนบอกเพื่อนจะนอนในห้องเรา ไม่เป็นไรนะ นอนคนเดียวก็ได้เชื่อ ไม่ง้อหรอก อ้าวทำไมมาขึ้นอันนี้มาล่ะ <laughs> อ๋อ คิดว่าจะไม่นอน นอนชุดนอน เอ๊ะ เอานอนอันอื่นดีกว่า นอนอันนี้ไม่ค่อยชอบเลย อืม ชุดนี้ก็พอสวยอยู่ เฮ้ยมันดูเด็กเกินไปไหม อืมแล้วชุดนี้ล่ะ เฮ้ย ไม่เอา ชุดนี้แล้วกัน อืม เพราะมันยังไม่ ไม่ดึกเลย เดี๋ยวตอนนี้ ฮะ มันยังไม่ดึกเลยเหรอ จะนอนยัง อ้าวเฮ้ย จะนอนยัง จะ นอน ยัง ฉันลืมไป Brookhaven มันไม่มี ร้านสะดวกซื้อ ฮะมี มี มีสิจะไปเหรอ จะไปเหรอ จะ ไป จะไปเหรอ หืมใครอ่ะ ไม่รับเพื่อนค่ะ จะไปเหรอ หืมใช่ เธอจะไม่ให้ฉันไป ไปก็ได้ เล ไปไปกันเถอะเลย โอ้ยนี่มันก็มา มากวนฉัน เดี๋ยว ฮึ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ เธอตามฉันมา ตามมาเดี๋ยวพาไปร้านที่พิเศษกว่านั้น อืม พามาร้านนี้เลย โอเค เออร้านนี้ ร้านนี้ของน้อย ร้าน นี้ ของ ร้านนี้ของน้อยไปร้านอื่นไหม ไป ร้าน อื่น ไหม ไปร้านอื่นไหม โอ้โห ชีวิตจริงบ้านเราฝนตกหนักมากตอนนี้ ไปร้านอื่นไหม ไป ไปร้านอื่นเถอะ พาไปร้านใหม่ เดี๋ยวพาไปร้านอื่น เดี๋ยว เดี๋ยว อืม ไม่ต้องพิมพ์ละ ไป ไปกัน แป๊บนึง อ้าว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 ยาจะไปไหน ตามมานี่ <laughs> เอ้า เพื่อนเฮ้ย นี่ไงร้านนี้ อยู่นี่ โห มาช้อปปิ้งตอนกลางคืนเลยนะเนี่ย ฮะ ตีสองเหรอ บ้า <laughs> อืม จะให้เพื่อนมานั่งบนรถเข็นดีไหม เอาอะไรดีเธอ เอาพิซซ่าไหม เฮ้ย เดี๋ยว นี่ซื้อนมไปกินที่บ้านด้วย อืม เดี๋ยว เออ อีกแล้ว อีกแล้ว นี่ เดี๋ยวไปเอา แอปเปิ้ล <laughs> แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล อะไรก็เรียกได้ แต่เรียกแอปเปิ้ลดีกว่า นี่ค่ะ คิดตังค่ะ เดี๋ยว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 ฉันเลี้ยงเอง ฉันเลี้ยงเอง เราเลี้ยงเอง เรา เรา เลี้ยง เราเลี้ยงเอง อืม เดี๋ยวทำไมเพื่อนนิ่งไปเลยล่ะ ฮ่า ใครอ่ะ อ๋อเพื่อนน้องของเพื่อน อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เขียนไปว่า เอ้ยเล่นเนี่ยมันไม่ใช่การเล่นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ ถุง นี่ โอ้มีน้องด้วย อืม หืมตีห้าแล้วนะ อืม ตีห้าแล้วนะ เดี๋ยวหนึ่ง ตี ห้า แล้ว ตีห้าแล้ว อืม ไป แล้วก็เดินออกไปแบบตัวมัมเลยเนาะ ไม่สิ อ่า โอเคกลับห้องกันไหมอ่ะ อืม กลับห้องกันไหม เออ ทุกคนเราว่าเราชวนเพื่อนกลับห้องกันไหมคะ ฮะ ยังไม่ได้นอนเลย <laughs> ใช่ อืม <laughs> ยังไม่ได้นอน โอเค คลิปนี้ดูเหมือนว่ามันจะยาวมากๆเลยนะคะ อืม โอ้อันนี้ เฮ้ย เออนึกว่าเพื่อนไปผิดทาง โอเค แล้วเราก็กลับบ้านของเราไป เอาเพื่อน <laughs> โอเค อันนี้ก็คือ โอเค โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย